สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาแก้คอเสื้อตัวนี้กันนะครับ คอเสื้อตัวนี้ มีอาการขาดนะครับผ้าด้านในขาดเพราะฉะนั้นเราก็จะเลาะแบบนี้นะครับ เลาะเอาคอออกมาทั้งคอเลยนะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้เข้าแบบคอจีนนะครับ เขาใช้วิธีพงแล้วก็ทับคิ้วเอานะครับเราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าแบบคอจีนจะต้อง สุดสาบนะครับแต่ตรงนี้เขาเหลือสาบไปข้างละนิ้วกว่าๆนะครับแล้วก็เลาะทับคิ้วก่อนนะครับ การใช้คัตเตอร์เลาะทับคิ้วนะครับเป็นอะไรที่ง่ายนะครับถ้าเรา ใบคัตเตอร์เราคมนะครับ ครับหลังจากนั้นก็เลาะเอาคอออกมาได้เลยนะครับ อาจจะหลุดเฟรมนิดหน่อยนะครับพอดีผมลืมมองกล้องนะครับ ครับเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเลาะคอตัวนี้เลาะผ้าที่ขาดออกนะครับแล้วเราจะใช้ผ้าตัวที่เป็นตัวนอกนะครับไป ทับไปทำการอัดกาวนะครับแล้วก็มาตัดผ้าที่จะเสริมคอใหม่นะครับ ลูกค้าบอกว่าเสื้อตัวนี้ลูกเขาซื้อให้ตั้งแต่ทำงานปีแรกนะครับ เขาก็เลยไม่อยากทิ้งนะครับเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ ผมก็จะซ่อมให้นะครับคอเสื้อตัวนี้ โดนหนูกัดนะครับผ้าก็เลยขาดเป็นรูนะครับ ดูความเก่านะครับเขาเก็บผ้า สีซีดหมดแล้วนะครับแต่เขาไม่ยอมไม่อยากทิ้งนะครับ เพราะลูกชายเขาซื้อให้นะครับ ครับเราก็เลาะคอออกมาแบบนี้นะครับดึงด้ายโพงออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเลาะ ตัวผ้าตัวนอกออกมานะครับ เลาะผ้าตัวนอกออกมาผ้าตัวในที่ขาดเราก็จะทิ้งไปเลยนะครับ การใช้คัตเตอร์เลาะงานจะทำให้เราเลาะงานได้เร็วนะครับ จะไม่ช้าเหมือนใช้วิธีอื่นนะครับ ครับเราก็ค่อยๆเลาะไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ถ้าคัตเตอร์เราคมพอนะครับผ้าจะไม่ขาดเลยนะครับ ตัวนี้ผ้าตัวนอกก็มีอาการผุนิดหน่อยนะครับตรงรอยพับนะครับ เดี๋ยวเราจะอัดด้วยกาวเยลซี่สองชั้นนะครับก็ผ้าก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เลาะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไปอัดกาวสองชั้นนะครับ หลังจากนั้นก็มาวางผ้าแล้วก็จะเราจะตัด ชิ้นในขึ้นมาใหม่นะครับ การตัดคอจีนแบบนี้นะครับถ้าใช้ผ้าเกณฑ์เฉลียงได้ก็จะสวยนะครับ ผ้าก็จะสวยให้ตัวได้นะครับ แต่ถ้าใช้ผ้าเกณฑ์ตรงก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ ส่วนมากถ้าทำคอจีนผมจะตัดผ้าเฉลียงนะครับ งานจะดูสวยงามมากกว่านะครับ ครับ เราก็ตัดเท่ากับตัว คอนอกได้เลยนะครับ แต่เวลาที่ตัด แบบคอนอกเสร็จแล้วอย่าลืมขีดเส้นเข้าไปด้านในด้วยนะครับ ขีดเส้นเข้าไปด้านที่เราจะกลับเข้าไปด้านในนะครับ เห็นไหมครับ เขาตัดมุมจนชิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเย็บก็ต้อง ใช้เทคนิคนิดหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ครับ การเย็บคอจีนนะครับ ความถี่ห่างของด้ายอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสอง นะครับ เพราะเวลาเข้าโค้งแล้วก็จะไม่หักมุมนะครับ การที่เราเย็บได้ด้ายห่าง เวลาที่เราโค้งนะครับ ก็จะดูหักมุมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องปรับด้ายให้ถี่นะครับ ครับ เราจะ เว้นตรงรอยโค้งเล็กน้อยนะครับ เย็บเข้ามาด้านในเล็กน้อยนะครับ จากที่เขาตัดริมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ ขลิบด้านตรงกลางนะครับ ที่มีความโค้งนะครับ เพื่อป้องกันอาการรั้งนะครับ ขลิบให้ชิดเส้นด้าย แต่อย่าตัดเส้นด้ายนะครับ ต้องชิดนะครับ ถ้าไม่ชิด งานจะออกดูรั้งๆ จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ครับ เมื่อกลับคอมาแล้วก็จะได้คอที่สวยงามแบบนี้นะครับ เก็บขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทับคิ้วอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ แบบนี้นะครับ เราจะทับคิ้วไปทาง ผ้าคอในนะครับ คือผ้าสีดำนะครับ ต้องคุยกับลูกค้าให้ดีนะครับ ว่าเราจะเอาผ้าอะไรใส่ให้เขานะครับ เพราะผ้าอะไรก็ได้ของลูกค้าไม่มีอยู่จริงนะครับ ถ้าไม่ใช่ลูกค้าประจำจริงๆ ผมจะ แนะนำให้เขานำ ผ้าของเขามาเองนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าประจำเขาก็ผ้าอะไรก็ได้ก็คืออะไรก็ได้นะครับ ครับ เราก็จะ ทับคิ้วนะครับ ทับคิ้วขนาด สามแปดนะครับ ไม่ใช่หนึ่งกระเบียดนะครับ สามแปด เขาจะเลยตีนผีไปนิดนึงนะครับ ครับ การโค้งมนตัวนี้ก็มนตาม ขอบนอกได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเย็บหักมุมแบบเขานะครับ ครับ ตรงนี้เราต้องโค้งมนนะครับ ไม่หักมุมเหมือนตัวที่เขาเย็บมาแต่แรกนะครับ หลังจากนั้นก็เจียนขอบออกให้หมดนะครับ เจียนขอบผ้าสีดำออกให้หมดนะครับ ให้เสมอกันกับตัวคอเสื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าคอกันนะครับ เข้าคอตัวนี้เป็นการ เย็บแล้วก็โค้งแล้วก็ทับคิ้วเอานะครับ ไม่เหมือนกับการเข้าคอจีน แบบที่เราเคยทำกันนะครับ คอจีนที่เราทำจะ เย็บขอบไปข้างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ไปเข้าคอนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะทำแบบง่ายๆนะครับ ก็คือเย็บติดแล้วก็ไปโค้งแล้วก็ทับคิ้วเอานะครับ เราก็จะขลิบตรงกลางคอนะครับ แล้วก็ ทำเครื่องหมายตรงกลางคอ เห็นไหมครับว่าสาบเขาจะเหลืออยู่ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเข้าแบบคอจีนได้นะครับ ถ้าเข้าคอจีนจริงๆ เขาจะต้อง อ่า ตัวคอจะต้องติดกับสาบหน้าเลยนะครับ ครับ ค่อยๆวาง ค่อยๆเย็บไปนะครับ ผ้าเกณฑ์เฉลียงทำให้คอสวยก็จริงนะครับ แต่เวลาเย็บก็จะยากนะครับ จะทำให้คอย่นนะครับ แต่ย่นเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรีดเอาได้นะครับ ครับ จุดที่เรา ติ๊กตรงกลางแล้วก็กลางคอของตัวเสื้อนะครับ จะต้อง เท่ากันเสมอนะครับ ครับ เย็บมาจนสุดเลยนะครับ ครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำไปโพ้งนะครับ ตัวนี้เราแทบจะไม่ตัดผ้าเลยนะครับ ก็แค่กินพอให้ตะเข็บสวยแค่นั้นพอนะครับ เราจะไม่ตัดผ้าสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ เห็นไหมครับ ชอล์กที่ผมติ๊กตรงกลางนะครับ ส่วนมากผมจะใช้ชอล์กติ๊กนะครับ ผมไม่ค่อยที่จะ ทำแท็กนะครับ การทำแท็กอาจจะทำให้ ช่างคนต่อไปที่แก้อาจจะผ้าอาจจะไม่พอนะครับ เขาอาจจะไม่ถนัดนะครับ แต่จริงๆการแท็กก็ทำให้งานสวยได้เหมือนกันนะครับ เราจะเลาะตะเข็บตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ตรงที่ผมโค้งเกินมานะครับ ก็เลาะให้พอดีกับ ปกเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะทับคิ้วนะครับ ขนาดหนึ่งสี่ตลอดแนวนะครับ ทับคิ้วหนึ่งสี่ตลอดแนว เสร็จแล้วก็ทับคิ้วด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ การเข้าปกแบบนี้นะครับ จะเป็นงานที่ง่ายมากสำหรับช่างมือใหม่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตัดขี้ด้ายทุกครั้งที่เห็นนะครับ อย่าปล่อยไว้นะครับ เห็นเมื่อไหร่เก็บตอนนั้นนะครับ ถ้าเราเก็บไว้เราอาจจะลืมแล้วอาจจะงานอาจจะไปถึงลูกค้าแล้วก็ ลูกค้าอาจจะติงานเราได้นะครับ งานเราจะลดลงนะครับ ถ้ามีลูกค้าติสักคนสองคนนะครับ คนอื่นเขาก็ไม่กล้าเอางานมาซ่อมกับเรานะครับ การเจียนงานก็เหมือนกันนะครับ อย่าเจียนจนเกินไปนะครับ เจียนแค่พอเหมาะสมนะครับ ครับ งานที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ